วันนี้วันหยุดนะฮะ ไม่ได้ไปทำงานก็มาถ่ายรถไฟแล้วกัน 112 อีก 6 วันนะฮะ เจอกันวันอาทิตย์ที่ 1 ธันวาคมนะครับสำหรับ 112 เราจะเดินทางกันในวันอาทิตย์หน้านะฮะ นั่งจากชุมแสงไปลงรังสิต อัลสตอม C136 1 ธันวาเจอกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนคันไหนในวันนั้น จะโดนคัน 1 2 3 หรือ 5 6 ถ้าคนเยอะผมก็จะถ่ายทีตอนที่จอดรังสิตเลยนะฮะ บอกไว้ก่อน
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่สถานี
วันนั้นจะเป็นวันที่เราถ่ายคลิปตอนที่รถเข้าออกนะฮะ
ที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของราคาลงจากขบวนให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ถ่ายเฉพาะสถานีสำคัญ
ขบวนที่จอดเทียบชานชาลาจะปล่อยขบวนในชานชาลาจะเป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่112รับส่งผู้โดยสารจากสถานีโรงงานเหล็กแพไปยังสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขบวนรถเที่ยวล่องจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
1 ธันวาเจอกันนะครับ 112 ชัวร์แน่นอนแล้ว 1,000,000% เราจะนั่งจากชุมแสงไปลงรังสิตเหมือนเดิม
ครับผมรับของไปสถานีต่อไปครับ
แต่วันนั้นจะไม่รู้ว่าจะได้โดนคันไหนนะฮะ คัน 1 2 3 หรือ 5 6 7 ถ้าคนมันเยอะเกินก็คงถ่ายยากนะครับ วันนี้รถ3กึ่ง2 2คันนะครับ อันนี้คันแรกและคันที่2นี่คัน2วันนี้พ่วงยาว7คัน